รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับรายการเช็คอินถิ่นเหนือผมจะพยายามแบบพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่ยังไม่เคยไม่ไม่ค่อยที่ใครจะได้มาท่องเที่ยวกันหรือว่าอาจจะเปิดมาได้พักหนึ่งแต่เริ่มได้รับการนิยมในการท่องเที่ยวมาเช็คอินกันครับ อี พี นี้ผมพาคุณผู้ชมมาเช็คอินที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะครับก็เป็นอำเภอเล็กๆเงียบๆสงบสงบตอบโจทย์เลยใครที่อยากมีความเป็นส่วนตัวอยู่แวดล้อมธรรมชาติแล้วไม่ไม่มีความวุ่นวายอำเภอทุ่งหัวช้าง เหมาะกับคุณจริงๆนะครับเพราะว่าอำเภอนี้คุณผู้ชมมีแค่สามตำสามตำบลเองอะมีสามตำบลจริงๆแล้วก็มีประชากรทั้งหมดทั้งอำเภอนะ สองหมื่น กว่าคนครับชาติพันธุ์เขาก็จะมีปากากยอมีคนเมืองนะครับแล้วก็มีคนยองครับของฝากที่นี่เขาบอกว่าถ้ามาทุ่งหัวช้างก็จะต้องซื้อเอ่อมันฝรั่งซื้อถั่วแระญี่ปุ่นมีลำไยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันฝรั่งที่เขาปลูกที่นี่นะ เป็นมันฝรั่งที่ส่งออกไปขายกับบริษัทดังที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้อันนี้ก็คือเอ่อด้านของภูมิภูมิศาสตร์ของอำเภอทุ่งหัวช้างในการเดินทางก็สามารถเดินทางได้ได้ได้หลายช่องทางนะครับใครที่สมมติแบบมาจากตากแล้วเข้าอำเภอลี้แล้วมาที่นี่ก็ได้นะแต่หรือว่ามาจากตัวอำเภอเมืองลำพูนมาที่นี่ก็ได้เหมือนกันระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร ก็ถามว่าทางโค้งไหมโค้งแต่ก็ไม่ได้หักศอกหรือว่าสูงชันเหมือนตอนไปแม่ฮ่องสอนก็แป๊บหนึ่งยังไม่ทันเมารถเลยครับก็มาถึงที่นี่แล้วผมมาอยู่ที่นี่ครับหลายดอยแคมป์ คำว่าหลาย ภาษาคำเมือง แต่ถ้าเดี๋ยวนะฮะ ถ้าใครที่พิมพ์คำว่าหลายใน Google เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเอ่อไม่ไม่ได้ใส่หอหีบ กลายเป็นว่าแปลว่าเป็นคำพูดโกหกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆถ้าเป็นหลายของคนเหนือ เหมือนแบบฝั่งทางโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าบ้านน้องอยู่บ้านน้องอยู่ตัดไหนฮั่นอ๋อบ้านน้องอยู่ลายปุ้น หมายถึงว่าอยู่ฝั่งทางโน้นอยู่อยู่ฟากทางโน้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นแปลว่าหลายหลายดอยก็คือเนี่ยครับอยู่ด้านหลังของของดอยด้านหลังของภูเขา นั่นคือที่มาของชื่อ บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมที่นี่ เป็นที่พักที่อยู่ท่ามกลางสวนส้ม สวนลำไย สวน มังคุด สวนเงาะ แล้วเรื่องของความเป็นส่วนตัวเรื่องของความเงียบ อันนี้คือได้จริงๆ ที่พักที่นี่มีทั้งแบบบ้านเป็นหลัง มีลานกางเต็นท์ มีแบบเป็นรถก็มีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะแบบแคมปิ้งกันในตอนเย็นก็จะมีลานแบบให้ได้มาปิ้งย่าง มาก่อกองไฟ มามีกิจกรรมร่วมกัน แต่ก็ต้องเอ่อไม่ใช้เสียงดังในเวลาที่กำหนดไว้นะครับ หรือใครที่ไปไหนมาไหนก็ต้องมีน้องหมาน้องแมวมาด้วย ที่นี่ก็สามารถพามาได้แต่ก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็ดูแลความสะอาดให้ดีด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือบริเวณที่แบบ มุมที่สามารถดูวิวได้ทั่วแล้ว เรามากันตอนเกือบพระอาทิตย์เกือบตกดินนะครับ คือบรรยากาศดีมากแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าบรรยากาศก็จะต้อง มีหมอกบริเวณนี้อากาศก็ต้องเย็นอย่างแน่นอนเลยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมตอนนี้ถ้าหากว่าทำเป็นเรื่องของท่องเที่ยวแล้วมีอะไรให้ คนมาเที่ยวแล้วเกิดเอ๊ะเกิดความสงสัยอะครับ มันก็จะเป็นเสน่ห์แบบอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นที่นี่ นอกจากที่เราจะเห็นวิวเป็นต้นลำไยต้นส้มอะไรเงี้ยนะครับเขาจะมีธงชาติ มีไม่กี่ชาติที่เข้ามามาตกแต่งตรงนี้ไว้ ถ้าหากว่าเราเดาเองก็แน่นอนครับ อาจจะประมาณว่า เป็นชาติที่ตามธงชาติมาเที่ยวที่นี่ แต่ถามไปถามมาอ๋อ เพื่อนของของเจ้าของที่นี่นะครับ ที่เขาทำที่นี่กันเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์นะครับ แล้วก็ธงชาติที่มีอยู่คือเป็นประเทศที่เขาเคยไปมาก่อน อย่างเงี้ยครับ อิสราเอลนะครับ เกาหลีใต้ แคนาดา สหราชอาณาจักร ยู เอส เอ และไทยแลนด์ พออย่างเงี้ยพอมีแค่ธงแบบแบบไม่กี่ชาติ ทั้งนักท่องเที่ยวก็จะต้องแบบเริ่มเอ๊ะ เริ่มตั้งข้อสงสัย เริ่มสนทนากันแล้วว่าทำไมมีธงชาติแค่นี้แล้วทำไมเอามาตกแต่งตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้บทสนทนาในในวงเพื่อนก็เริ่มขึ้นจากตรงนี้ได้เหมือนกัน จริงๆก็คือจุดถ่ายภาพก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ อุ้ยห่างจากกรุงเทพ ห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโล ถ้าไปแพร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไปอินทนนท์ หนึ่งร้อยสิบห้า อะไรอะมุมนั่ง เหงาซกตก หู ผมไม่ได้ใช้คำนี้มานานแล้วว่าเหงาซกตกอะอารมณ์คือ เหงาคอตกเลยอะคุณผู้ชมคือเหงาแบบเหงามากๆเหงาจับใจเหงานั่งกอดเข่าว่าเหงาซกตกอะ บอยพีซเมเกอร์มาเลยอ่ะ นี่คือเหงา นี่แหละเหงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ แค่นี้พอเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อันนี้คือ ทั้งกาแฟทั้ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนเช้าคือได้สำหรับมุมนี้ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศแบบเต็นท์นะครับก็ ใครที่ชอบนอนเต็นท์น่ะตรงนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับเต็นท์นี่คือปลอดภัยเขาก็จะเตรียมทุกสิ่งอย่างไว้ทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเข้าใจว่าครั้งแรกนึงแบบเป็นขนม snack แบบรองท้อง แต่ไม่ใช่นะมันคือสบู่ธนาคาร นะครับอันนี้เขาก็เตรียมไว้จัดไว้ให้ก็คือเช้าๆแบบนี้คุณผู้ชมครับได้บรรยากาศแบบดีมากๆแต่ที่เรามาถ่ายก็คือเวลาใกล้ค่ำอันนี้ให้เห็นบรรยากาศว่าใกล้ค่ำบรรยากาศเป็นแบบไหนแต่ถ้าตอนเช้า feel อากาศเย็นๆมีหมอกมาตื่นเช้ามีกาแฟ มีข้าวต้มเอาง่ายๆถ้าไม่มีข้าวต้มก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะตรงนี้ก็คือเหมาะเหมือนกันครับ นี่คุณผู้ชมนอกจากที่นี่มีลานกางเต็นท์ที่สามารถกางได้กางเต็นท์ได้คนเยอะๆแล้วนะครับหรือจะมีเป็นบ้านพักแต่เนี้ยนำเสนอครับรถนอน คือดีอ่ะ ทั้ง prop ถ่ายภาพทั้งบรรยากาศมันได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยครับ เช้ามาคือกาแฟสังสรรค์กัน ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าห้องพักจริงๆห้องพักอ่ะห้องน้ำเขาจะแยกต่างหากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือไว้พักผ่อนไว้นอนหลับหูดีคุณผู้ชม คือมีสองเตียงครับสะดวกตรงไหนได้เลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นห้องห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องแต่งตัวกันไปนะครับมีมินิบาร์ล้างมือกาแฟ ครบสะดวก ห้องเก็บของ เออผมยังไม่เคยพักที่เป็นแบบ รถนอนแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะเอ้ยตู้เสื้อผ้าก็มีอ่ะดีอ่ะ เออชอบชอบเอ๊ะหรือว่าผมนอนผมนอนตรง รถนอนน่าจะดีเนาะไม่เคยได้บรรยากาศแบบนี้มาก่อน มีเพลงให้ฟังด้วยนะ คุณผู้ชมพอตะวันตกดินแล้วอ่ะหนึ่งบรรยากาศที่นี่ที่เหมาะมากๆก็คือการปิ้งย่างแบบนี้ละครับเขาก็จะมีเตาแบบนี้ให้นะแล้วก็เตรียมหมูมา หรือจะก่อกองไฟก็ได้ครับแต่ว่าก่อกองไฟอะครับเขาบอกว่าขอให้ให้จัดใช้บริเวณที่เขากำหนดไว้อย่าไปจุดตามลำพังเนาะเพราะอย่างน้อยเดี๋ยวต้นไม้เอยหญ้าเอยอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมาะมากเลยอะไอหมูย่างเนี่ย บางคนอาจจะบอกนึกถึงข้าวหลามใช่ไหมครับแต่ผมคิดอีกเมนูนึงคือข้าวจี่อ่ะข้าวจี่แบบ แบบทางเหนือที่ ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้อ่ะเอาเอาข้าวเหนียวมาปั้นๆแล้วย่างไฟก็อร่อยแล้วอ่ะ จริงๆตรงนี้ผมผมคิดอีกอย่างหนึ่งนะพูดถึงแบบ เราจะมาเลี้ยงเลี้ยงรุ่นกันอย่างเงี้ยนะครับสามสิบคนสี่สิบคนหนึ่งห้องอะไรเงี้ยก็เหมาะเหมือนกันก็สามารถมามาจองได้หรือเป็นแผนกของเราฝ่ายของเราอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถมามาร่วมตรงนี้ได้เหมือนกันใครอยากนอนเต็นท์นอนใครอยากนอนบ้านพักก็นอนได้ หรือ ผมคิดอีกอย่างหนึ่งบริเวณนี้นะ งานแต่งงานอะ งานแต่งงานก็เหมาะเหมือนกันคุณผู้ชมแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแขกมีแค่ไม่กี่โต๊ะผมว่าน่าได้เหมือนกันอีกอันนึงที่มองเห็นแล้ว น่าจะมีก็คือเรื่องของดนตรีในสวนน่ะ พละพลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาเล่นกีตาร์กันมาร้องเพลงกันแบบได้เลยแต่พอตรงนี้มาเห็นก่อกองไฟแล้วก็เพลงค่ายลูกเสือมันมาอีกแล้วอะ โอ้เมื่อไฟไฟไฟลุกขึ้นแดงจ้า สุขอุราพวกเรามาพร้อมหน้ากัน เข้าค่ายเข้าค่าย แต่พอเห็นแค่แบบนี้นะ ศิลปินอาสยามใหม่คนหนึ่งแล้วนะ ลบมาอยู่แค่แค่ แววตาดังเคยเคย สามเพลงแล้วใน อี พี นี้ หมูสุกแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินหมูก่อน แล้วก็จะได้หลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเจอกับหมอกได้ชิมกาแฟหอมกลุ่น พรุ่งนี้เช้าเจอกันคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะบอกว่าตื่นเช้ามาปราศจากเสียงนาฬิกาปลุกของเรา แต่ว่าเราปลุกตื่นมาพร้อมกับเสียงนกเสียงกา และเสียงตามสายของในชุมชนจริงๆนะครับ บรรยากาศเช้านี้ตรงพื้นหรือว่าโต๊ะที่เราเคยนั่งเมื่อวาน จากที่มันแห้งสนิทนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ฝนตกนะครับคุณผู้ชมเพราะเป็นหมอก ดูจากธงได้เลยนะครับว่าเปียกขนาดไหนเพราะหมอกลงหมอกลงค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแล้วอากาศดีมากเลย
สวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดีค่ะเชิญด้าน
ครูแดงสวัสดีครับโอ้ยมีข้าวต้มด้วย
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแดง
ทานให้สบายนะคะ เป็นไงคะเมื่อคืนนี้หลับสบายไหม
ครับ หลับสบายดีมากครับครูแดงครับอากาศเย็นด้วย
โอ้ ค่ะ ไม่หนาวเนาะ พอดีพอดีค่ะ
ก็กำลังดีกำลังดีประมาณนี้กำลังดีสิบกว่าองศา
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ห้องเอกกว้างนะครับครูแดง
ค่ะ กว้าง
แสดงว่าห้องเอียงห้องของห้องเอกนี่คือเป็นครอบครัวก็พักได้
พักได้ค่ะ สามสี่ คนก็พักได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่อยากนอนเต็นท์
แต่เรา ค่ะ
เราก็มี
มีเต็นท์ให้ค่ะ
อ๋อ
แต่มากับครอบครัวก็ได้ค่ะ
ครับ
จะมาแบบมาคนเดียวก็ได้ กางเต็นท์เองได้เลยค่ะ
อืม อ๋อคือเต็นท์เราก็มีบางส่วนเหมือนกันแต่ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวเอาเต็นท์มากางเอง
บางส่วน ค่ะ
ก็ได้
ก็ได้ค่ะ
หรือจะมาเช่าเต็นท์กับครูแดงก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ค่ะได้เหมือนกัน ขอเชิญชวนเลยนะคะเพราะว่าที่นี่ของเราเนี่ยพักผ่อน
ครับ
นอนหลับอิ่มสบาย เพราะอะไรคะ เพราะบรรยากาศ ธรรมชาติ แสงสีเสียงไม่ค่อยมีรบกวนเท่าไร
สงบมาก
นัก นักท่องเที่ยวที่เคยมาเคยบอกว่า "ที่นี่สงบมากเลย มีความสุขสบายใจไม่ไปที่ไหนแล้ว" อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่เราก็ยังมีรถบ้านอีกนะคะ
อ๋อ
รถบ้านก็มีค นั่งที่นอนได้ตั้งสองที่ค่ะ
ครับครับ
สบายมีแอร์เย็นสบายมีน้ำดื่มน้ำชากาแฟเรียบร้อยห้องน้ำก็มีส่วนตัวค่ะ
อ๋อสำหรับคนที่กางเต็นท์นะเนาะ
แต่ ค่ะสำหรับคนที่กางเต็นท์สำหรับคนที่เดินทางมาเดินทางมาไกลๆเมื่อยล้าอ่อนเพลียแต่เราก็มีนวดแผนไทยโบราณให้
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ
ไม่แพงที่นี่เราคิดค่าบริการแบบให้แบบสบายใจอะค่ะไม่ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าพื้นที่ของเราตรงนี้นะคะเรามาอยู่ในฐานที่บอกว่าเกษตร
ครับ
ถามทุกคนที่มาท่องเที่ยวนี้จะดูธรรมชาติ ธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
เงียบสงบพร้อมกับนั้นก็ยังมีดอยหลวงเห็นไหมคะดอยหลวงอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าดอยหลวงเหรอครับ
อ่าเนี่ยเรียกว่าพระธาตุดอยหลวงที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่าสวยงามมาก
อื
เราก็สามารถนมัสการได้ค่ะ
ม ครับครับ
ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะถ้าท่านอยากจะมาเยี่ยมชมว่าลายดอยของเราเป็นอย่างไร
ครับ
ก็ขอเชิญติดตามในเพจของเราแล้วก็มาเยี่ยมชมของเราถึงแม้ว่าประตูทางเข้าของเราจะไม่สวยหรูเท่าไหร่แต่เข้ามาข้างในของเราแล้วสุดยอดสวยหูรูมากเลยค่ะ
<chuckles> สวยหร จริงๆอาหารการกินครูแดงก็บริการเหมือนกัน
ได้บริการค่ะเรามีเบอร์ชัวร์ให้ถ้าสมมุติว่าแขกท่านไหนต้องการอาหารแบบไหน
ครับ ครับ
สั่งเราได้เราก็สามารถโทรสั่งจากร้านค้าเข้ามาข้างในได้แล้วทำไมเราถึงไม่ทำเองล่ะคะ
อืม ครับ
เพราะว่า เราต้องการให้ ชุมชนของเราได้รับส่วนร่วมในนี้ด้วยอย่างเช่นอาหารร้านค้าเขาจะได้มีส่วนร่วมในการขายให้กับขายให้กับลูกค้าและบริการให้กับท่านได้เราก็จะได้มีส่วนร่วมตรงนี้
อ๋อ เขาก็จะมีรายได้ตรงนี้ไปด้วย
ค่ะชุมชนของเราจะได้มีรายได้ตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อคนที่มาบริการนวดก็เป็นคนในชุมชนนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครูแดงครับ
ใช่ เป็นคนในชุมชนของเราเหมือนกันก็สามารถเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ค่ะ
อ๋อครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าใครที่อยากจะแบบสัมผัสธรรมชาติความเป็นส่วนตัวสงบ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลายดอยนี่คือตอบโจทย์จริงๆครับก็สามารถจองห้องพักต่างๆในเพจของได้เลยได้
ค่ะตอบโจทย์จริงๆ จองล่วงหน้าในเพจได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณครูแดงครับ
ค่ะขอบคุณคุณเอกมากค่ะ
เอกขออนุญาตกินข้าวต้มก่อนนะครับครูแดงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะๆขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมข้าวต้มหอมมากเดี๋ยวขอแบบทั้งข้าวต้มทั้งกาแฟแล้วบรรยากาศคือวิวดีจริง จัดไปครับข้าวต้มอืมข้าวต้มดีอ่ะ คุณผู้ชมครับผมขับรถมาจากตัวเมืองอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับ แล้วก็มาเจอที่นี่ ที่นี่มีทั้งสวนดอกไม้ มีทั้งที่พัก และมีทั้งคาเฟ่อยู่บนยอดดอย คือตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆ คุณผู้ชมและมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวที่ไปที่มาของการได้มาอยู่บริเวณจุดชมวิวแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางพี่คิดนะครับ หรือคุณสารการเป็นคนแนะนำดีกว่าพี่พี่คิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือบรรยากาศดีมาก
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะคุยรายละเอียดต่างๆนะครับ ถามก่อนว่าที่นี่มีคาเฟ่ กาแฟดีมากพี่คิดกาแฟที่นี่เราเราเป็นกาแฟจากไหนครับ
กาแฟเอ่อพอดีลูกๆเขาเลือกเขาไปกินมาหลายที่เขาก็เลือกเอากาแฟเป็นปางขอนผสมบราซิลครับเมล็ดนะครับ
ครับ ปางขอนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ครับ น้องๆเขาไปเลือกกันเองครับ
ครับครับ
ก็ปีปีปีที่แล้วเราก็ใช้นายลอยเนาะแต่ว่าน้องๆก็บอกมันไม่ตอบโจทย์ที่จริงมันก็โอเคแล้วนะแต่อันนี้ยิ่งยิ่งแพงไปอีกเมล็ดยิ่งแพง
ครับ อ๋อ แต่แต่รสชาติดี
ครับ ครับ
คือคุณผู้ชมผมเวลาไปกินกาเอ่อกาแฟผมก็จะสั่งเป็นลาเต้ อันนี้คือกลมกล่อมละมุนมาก แต่จริงๆพี่คิดอยากจะให้เป็นเอสเปรสโซ่
ครับ
ใครที่เป็นคอกาแฟตัวจริง ถ้ามาที่นี่ก็ต้องเอสเปรสโซ่ก่อน
ครับ
อาถามชื่อก่อนพี่คิดตรงนี้ Flower Hill
Cafe and Farm
Cafe and Farm นั่นหมายความว่ามีทั้งเป็นสวนดอกไม้
ครับครับ
มีทั้งที่พัก
ครับ
แล้วก็เป็นสวนเกษตร
ครับ ครับทำเกษตร
แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
ครับครับ
อ่ะเกษตรก่อนตรงนี้เราปลูกอะไรกันบ้างครับพี่คิดครับ
เอ่อเบื้องต้นที่นี่เอ่อเราปลูกไม้พยุงเป็นหลักครับ
ครับ
ผมดูแลไม้ไม้พยุงมาสี่ปีแล้วครับเอ่อดูแลไปดูแลมาเอ๊ะมาขึ้นมาอยู่บนเขาตรงเนี้ยบนเนินเนินเขาที่ว่าภูเขาสูงก็ไม่ใช่ครับเนินเขาวิวสวยจังแล้วก็ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวกับแฟนไปที่ไหนก็ไปเที่ยวไปเที่ยวก็เอ่อได้ความรู้จากที่เราไปเที่ยวอ่ะ
ครับ ครับ
เราลองเอามาทำที่นี่ดูซิปีที่แล้วอ่ะปีหกสี่ก็เริ่มทำครับเริ่มทำที่นี่ครับ เปิดเป็นทางการนะครับที่นี่ปีที่แล้ว
คือ แต่เดิมจริงๆก็คือเป็นเกษตรก่อน
เป็นเกษตรกรครับ
แล้วสวนดอกไม้กับคาเฟ่ที่พักตามมาทีหลัง
ตามมาทีหลังครับ
อ๋อ
ครับ
ทำไมเป็นเป็นไม้พยุงอะพี่เพราะว่า
ไม้พยุงนี่ชอบไปเที่ยวประเทศจีนครับอ่าไปเที่ยวประเทศจีนแล้วไปเห็นไปเห็นอ่าใน
ครับ
ล็อบบี้โรงแรมอ่ะมันมีผลิตภัณฑ์ในตู้กระจกอ่ะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งไม้พยุงราคาแพงมาก
ครับ
เฉพาะกำไลที่เราใส่ข้อมืออะไรพวกนี้ราคาเป็นแสนนะครับผมก็เลยนึกอยากจะปลูกขึ้นมาก็เลยเสิร์ชหาความรู้นะครับก็เลยลงมือทำกับบริษัทของมู่ไทยแลนด์ซึ่งเขานำต้นกล้านำเมล็ดเข้ามาครับครับ
อืม ปลูกพะยูงแล้วก็ปลูกกล้วยหอม
กล้วยหอมโกโก้
โกโก้ด้วย
โกโก้ด้วย
โห
เดี๋ยวปีหน้าก็เอาขึ้นมาปั่นตรงนี้ครับ
ครบทุกสิ่งอย่าง
<laughs> ครับ
ที่พักตรงนี้คือ เอ่อ รับได้ประมาณคืนละกี่คนครับพี่คิดครับ
รับได้ประมาณมันมีสามหลังเองนะครับประมาณหกคนเองครับ
ครับ แต่ถ้าเอกเอาเอาเต็นท์มากางได้ไหมนักท่องเที่ยวแบบ
ได้ครับมีเรามีลานกางเต็นท์อยู่ครับ
มีลานกางเต็นท์อยู่ใช่ไหมครับ
อ่า ก็เมื่อคืนนี้เพิ่งเพิ่งลงลูกค้าเพิ่งลงไปนะครับครับ
อ๋อ
ครับมีลานกางเต็นท์อยู่ครับ
คือมีลานกางเต็นท์แต่ว่าตรงนี้เอาเราพูดตรงๆ ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงก็จะใช้เป็นโซลาร์เซลล์
ครับ ครับโซลาร์เซลล์
แต่มันก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากส่วนตัวเงียบๆสงบ
ครับ ครับ
ขาดการติดต่อกันสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะพี่คิดเนาะ
ครับครับครับเงียบจริงๆนะครับ
ครับ
มีแต่เสียงนก <laughs>
เอาจริงๆ คือเสียงเสียงลมเราอยู่ตรงนี้คนเดียวนะ ได้ยินเสียงลมเสียงหายใจตัวเอง
ครับ
อย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ามันเงียบสงบมาก
ครับ
คือคือวิวดีมาก ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นดอยอะไรครับพี่คิด
เอ่อชาวบ้านเรียกว่ากิ่วด้ามเสียมครับตรงนี้ครับ
กิ่วด้ามเสียมเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
มาเป็น ชาวบ้านที่เขาเรียกกันนะครับครับ
ครับ
ครับ
แต่เราก็ก็คือพอเราอยู่ตรงตรงภูเขาลูกนี้แต่ก็โอบล้อมไปกับภูเขาลูกอื่นๆอีกนะครับ
ครับ ครับครับครับ
คือตรงนี้นอกนอกนอกจากที่เป็นเรื่องของเกษตรท่องเที่ยวคาเฟ่อะไรต่างๆ นานาอีกอันหนึ่งที่พี่คิดส่งเสริมก็คือการใช้แรงงานคนในพื้นที่
ครับใช่ครับแล้วเนี่ยคนที่มาทำนี่ก็เป็นกะเหรี่ยง
อ๋อครับ
ในทุ่งหัวช้างเราเนี่ยครับ
เพราะทุ่งหัวช้างอย่างที่บอกว่าคือปกากยอก็จะเยอะหน่อยคนเมืองก็มีเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
คนยองก็มี
ครับ
แต่ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นเอ่อแรงงานในในชุมชนก็คือเป็นพี่น้องปกากยอเนาะ
ครับครับ ครับครับก็พวกนี้เขาจะมีความอดทนครับก็ที่จริงพี่น้องพื้นราบเราก็มีเยอะนะครับแต่เขาเขาก็มีหน้าที่การงานเนาะเขาเขาทำเกษตรเอ่อทำอะไรกันครับ
ใช่ ครับ ไปทำงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับ
ครับ
ดอกไม้ดูแลยากไหมพี่
ดอกไม้ถามว่ายากไหมถ้าเป็นเรามันต้องพิถีพิถันนะครับว่าเราทำดอกไม้เนี่ยเอ่อผมก็พยายามไปเที่ยวหลายๆที่เพื่อจะให้ดูว่าเขาทำอะไรยังไงกันแต่
ครับ
ของเราเนี่ยเราก็ทำแตกต่างจากที่อื่นเนาะเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์ครับพอเป็นอินทรีย์เนี่ยมันทำยากเลย
เออเนาะถ้าทำอินทรีย์อะไรมันดูยากไปจริงๆครับ
ครับ เอ่อ เหมือนเหมือนที่น้องเห็นไหมใช้คนถอนหญ้ามันมันน่าจะใช้ยาฆ่าหญ้านะแต่ใช้คนถอนหญ้า
ครับ อ๋อ
คือมันก็ต้องใช้แรงงานเยอะหน่อยครับครับ
ตอนนี้เราถ่ายทำอยู่คือสายแล้วนะคุณผู้ชมแต่เราลมตลอด
ครับ
แล้วหมอกเพิ่งจางไปอะครับสำหรับบรรยากาศที่นี่คือดีมากๆใครที่สนใจ จะมาท่องเที่ยวมาเช็คอินก็เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้นะครับ Flower Hill and
คาเฟ่แอนด์ ฟาร์ม
Cafe and Farm
ครับ
อยู่อำเภอทุ่งหัวช้าง
ครับ
จริงๆเราพอออกจากทุ่งหัวช้างเสร็จเราก็คือกลับทางลี้ก็ได้
ครับ กลับทางนี้ก็ได้ กลับทางทุ่งหัวช้างก็ได้ ที่นี่ก็คือตำบลบ้านพวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน
ครับ
อำเภอทุ่งหัวช้างนี่มีอยู่สามตำบลครับ แยกมาจากอำเภอลี้ครับ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่อำเภอลี้เหรอพี่
ครับ เมื่อก่อนอยู่อำเภอลี้ แยกออกมาเป็นกิ่งอำเภอทุ่งหัวช้าง แล้วก็เป็นอำเภอทุ่งหัวช้างครับ
อ๋อ
เราถึงได้สามตำบล ตำบลบ้านพวง
ครับ
ตำบลทุ่งหัวช้าง แล้วก็ตำบลตะเคียนปม ครับ ที่ที่มาเมื่อวานเลยครับ
ครับ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าคนทั้งอำเภออ่ะประมาณสองหมื่นกว่าต้นๆเองอ่ะ
ครับ ครับ <laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ยังไม่แบบคือ
เป็นอำเภอเล็ก
พอผู้คนไม่เยอะแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ได้มาคือความสงบ
ๆ ครับ
เนาะความสงบความแบบอบอุ่นจากผู้คนที่นี่จริงๆคุณผู้ชมครับ
ครับ
เช็คอินถิ่นเหนือ อี พี นี้คือให้ธรรมชาติฮีลใจเราจริงๆคุณผู้ชมคุ้มค่ากับการเดินทางมาที่นี่มากๆที่อำเภอทุ่งหัวช้างนะครับอย่างน้อย เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ ไม่ซ้ำใครนะผมว่าผมมั่นใจแบบนี้เลยนะครับยังไงก็ตามใครที่อยากจะมาให้มาชาร์จแบตกับตัวเองนะครับด้วยการที่มาใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้อำเภอทุ่งหัวช้างตอบโจทย์คุณจริงๆแล้วครับมีครบทุกสิ่งอย่างทั้งสวนดอกไม้ทั้งที่พักทั้งคาเฟ่และโอบล้อมด้วยภูเขานะครับ เช็คอินถิ่นเหนือ อี พี นี้ อิ่มใจจริงๆครับคุณผู้ชมมีความสุขมากๆนะครับกับการได้มาอยู่ท่ามกลางดอกไม้แบบนี้แล้วอากาศดีมากๆคิดดูว่าตอนนี้ สิบโมงแล้วอะครับแต่ยังไม่เห็นแสงแดดเลยอะหากมีโอกาสนะครับก็ลองมาที่นี่ได้อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะพยายามหาที่เช็คอินที่ใหม่ๆไม่ซ้ำใครจะได้มาเช็คอินแล้วก็เปิดการท่องเที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว ขอไปถ่ายภาพกันก่อนเพราะว่ามุมถ่ายภาพที่นี่เยอะมากแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ